วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีรับเคลมประกันไหมคะ
รับค่ะของประกันที่ไหนคะ
เป็นของธนชาตค่ะ
ธนชาตรับค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่นี่ได้เลย
อืม พอดีเข้าไปที่ศูนย์มาค่ะแล้วเขาแนะนำให้มาที่นี่เพราะว่าไว
ค่ะที่นี่สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็สามารถรับรถกลับได้เลยค่ะเสร็จภายใน1
ค่ะก็เลยลอง อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขอดูเอกสารหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะอ๋ออันนี้จะเป็นใบเคลม ได้ค่ะ เดี๋ยวทางร้านดำเนินการให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นบัตรรับประกันฟิล์มนะคะคุณลูกค้าตัวฟิล์มรับประกัน7ปีค่ะส่วนตัวกระจกทางร้านรับประกันการติดตั้งตลอดอายุการใช้งานค่ะเป็นไงบ้างคะมาใช้บริการที่นี่ประทับใจด้านไหนบ้างคะ
ก็ รวดเร็วค่ะแบบรอไม่นานแค่ชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้ว
ได้ค่ะ
เพราะพี่ๆพนักงานก็น่ารักด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะถ้ามีปัญหาติดต่อปุ้ยได้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ